กาลครั้งหนึ่งมีเจ้าหมีน้อยชื่อมาร์ชเมลโล่ที่อาศัยอยู่ในดินแดนลูกกวาดสุดหวาน ที่นั่นภูเขาทำจากเค้กสายรุ้ง แม่น้ำคือช็อกโกแลตร้อน และเมฆคือวิปครีมฟูฟู วันหนึ่ง มาร์ชเมลโล่ได้รับจดหมายวิเศษจากนกกุ๊กไก่สีทอง บอกว่ามีขนมปังขิงตัวน้อยหายไปในป่าลูกอม มาร์ชเมลโล่จึงเรียกเพื่อนๆอย่างกบน้ำตาลสาย และแมงป่องเยลลี่มาช่วยกันตามหา พวกเขาเดินทางผ่านต้นไม้คาราเมล ปีนเขาน้ำตาลจนเจอขนมปังขิงติดอยู่ในแมงมุมครีมนิ่ม เพื่อนๆก็ช่วยกันร้องเพลงวิเศษ วิวีวาววาววิปครีมกลายฟอง แมงมุมละลายกลายเป็นปุยเมฆ ขนมปังขิงดีใจและแจกคุกกี้ให้ทุกคน พวกเขากลับถึงบ้านและเต้นระบำรอบฟองสบู่สายรุ้งอย่างสุขสันต์ ตั้งแต่นั้นมา มาร์ชเมลโล่ก็กลายเป็นฮีโร่ของดินแดนลูกกวาดตลอดกาล